ตอนนี้นะครับ ช่องของเรานะครับ ครบ 10 subscribe แล้วนะครับ ครบ 10 subscribe เมื่อกี้นี้ ไปดูช่อง ไปดูนะครับ ซึ่งคนที่กดติดตามถึง 10 subscribe เนี่ย ขอขอบคุณกันมากนะครับ คือผมตั้งใจตัดคลิปแบบ ไม่ค่อยสุดมากเลยครับ แต่ก็แบบ ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขในการดูคลิปของผมนะครับ คลิปเมื่อกี้ที่ลงไปนะครับ เป็น คลิปแบบ เพลงแบบผมคิดไม่ออกอะ จะเอาเพลงอะไรมา เลยเอาเห็นเพลงแบบ เท่ดีอะ เลยเอามา คือตอนนี้ผมขอบคุณมากนะครับ ว่าที่ ทุกคนนั้น กด Subscribe ครบ 10 Subscribe นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ อะไรครับ ผม โดนเกรียนใช่ไหม ใช่ครับ ไงนะ กำลังอธิบายไม่จบเลย กำลังอธิบายอย่างเข้าใจ นี่ เจอข้า โมจิไม่มาที่ คนทำมาแล้ว แน่จริงก็มาดิ โอเคครับ ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ